ดูเหมือนว่ามหานครดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะจะมีอะไรล้ำๆมาให้เราได้ติดตามกันเสมอค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีการทำงานลาดตระเวนของตำรวจโดยใช้เฟอร์รารี่แล้วก็ลัมโบกินีไปแล้ว ล่าสุดนะคะก็เป็นคิวของหุ่นยนต์ที่มาช่วยตำรวจทำงาน หุ่นยนต์ตัวนี้ชื่อว่า ROBOCOP ค่ะ ROBOCOP เคยเป็นชื่อของซูเปอร์ฮีโร่อเมริกันในภาพยนตร์ฮอลลีวูดสร้างครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ เรื่องราวของตำรวจที่ถูกสังหาร และทีมนักวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เขาฟื้นคืนชีพ ด้วยการติดตั้งระบบทำงานระหว่างความเป็นมนุษย์ ผสมผสานกับกลไกทางอิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีหุ่นยนต์ตำรวจที่ชื่อว่า ROBOCOP เกิดขึ้นจริงๆแล้วที่นครดูไบ เมืองหลวงของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และได้ถูกนำออกปฏิบัติการจริงเป็นครั้งแรกของโลกในงานแสดงสินค้าและการประชุมด้านความมั่นคงของระบบสารสนเทศแห่งอ่าวอาหรับที่จัดขึ้นที่เมืองดูไบเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าหุ่นยนต์ ROBOCOP นะคะ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซนติเมตร หนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัม ไร้อุปสรรคทางภาษาค่ะ เพราะว่าพูดโต้ตอบได้ถึง หก ภาษา ที่สำคัญมันถูกออกแบบมาให้อ่านการแสดงสีหน้าท่าทางของคน และหุ่นยนต์จะสวมหมวกเหมือนกับตำรวจ และเคลื่อนที่ด้วยล้อ มีกล้องจับภาพและส่งภาพถ่ายไปยังหอบังคับการได้ รวมถึงมีจอระบบสัมผัสที่หน้าอกอีกด้วยคนทั่วไปนะคะสามารถใช้บริการด้วยระบบจอสัมผัสที่ติดตั้งอยู่บนหน้าอกของหุ่นยนต์ เพื่อใช้ในการจ่ายค่าปรับผ่านบัตรเครดิต หรือแจ้งรายงานเหตุอาชญากรรม ซึ่งระบบก็จะรับส่งข่าวสารไปสู่กองบัญชาการตำรวจ เป็นภารกิจที่ช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ง่ายๆ แต่คาดหวังว่าจะสามารถปรับปรุงคุณภาพและความสุขของเมืองให้ดีขึ้นคาลิด นัสเซอร์อัลลาซูกีนะคะซึ่ง
مثل ما تشوفون يعني أصبح الجيل الحالي
เป็นผู้อำนวยการหน่วย Smart Service ของตำรวจนครดูไบบอกว่าการเปิดตัว ROBOCOP ที่สามารถใช้งานได้จริงตัวแรกของ
يحب استخدام الأدوات الذكية مثل الآيباد، الموبايلات.
โลกนี้เป็นก้าวสำคัญ
وجود رجل آلي
สำหรับ ยู เออี
في جميع الفواصل الذكية
และเป็นอีกก้าวเพื่อไปสู่เป้าหมายการเป็นผู้นำโลกในด้านการ
شل الحاجز أو الخوف بين
คิดค้นเทคโนโลยีเมืองอัจฉริยะซึ่งตั้งเป้าว่าจะเพิ่มจำนวนหุ่นยนต์ตำรวจได้ถึง
رجال الشرطة والجمهور.
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำลังตำรวจภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือในอีก สิบสาม ปีข้างหน้าก่อนหน้านี้นะคะตำรวจนครดูไบได้สร้างความฮือฮาให้กับแวดวงตำรวจทั่วโลก ด้วยการนำรถหรูราคาแพง อย่าง Lamborghini และ Ferrari มาใช้ในภารกิจตรวจลาดตระเวน ซึ่งรถตรวจการดังกล่าวไม่เพียงแต่ทำให้ตำรวจดูไบมีความทันสมัยมากขึ้น แต่ยังช่วยในเรื่องของการไล่จับโจรผู้ร้าย ที่เริ่มใช้รถที่มีสมรรถนะดีขึ้นในการหลบหนีรวมถึงช่วยตรวจตาพื้นที่สำคัญของเมืองดูไบด้วยถ้าในอนาคตมีการพัฒนาหุ่นยนต์ตำรวจให้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างเต็มที่มากขึ้นดูเหมือนว่าตำรวจตัวจริงก็จะร้อนๆหนาวๆเหมือนกันนะคะ